Death Tower มาบวกกัน ไม่มีอะไรทำ Come on อืมอืมอืมมานี่ มานี่ มานี่ เฮ้ย ข้างหลัง โอ้ย แก๊งปลาหินอีกแล้ว หลบแบบดิจิตอลไอ้คนมั่วมาอีกแล้ว ฟันแหลกแจกโทรทัศน์ โอ้ยไฟช็อตไฟช็อต แม่งช็อตกูลดทียี่สิบช็อตฝั่งศัตรูลดทีละสิบกวนตีน นี่ slash กลางอากาศ Battle to start Battle to start มันโอ้ยเสาไฟฟ้าช็อต ไม่ต้องได้ช็อตหรอกพังมัน อือหือ อือหือ ฟัน เจ๋งหมดอะ วิชาวิ่งผ่าน ชาร์จ วาบ เรือรบทหาร ชึบ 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 ฟันทีเสี้ยวจันนี่ขึ้นเลย อุ๊ย คิดเข้า อื้อหือ โดนขี้สองเด้ง เด้งเลยกู บินได้ บอสไฟ ตบบอสคว่ำเฮ้ย ไม่แตกเว้ยบอกตามตรงว่ามั่วโอ้ย เก้าเจ็ดหนึ่งแปด โฆษณาอีกใช่ไหม ปิดไป วิ่งขึ้นบันไดเลย อีกสักด่าน เดี๋ยวค่อยอัพรวดเดียวใจเย็นๆไว้ มาสู้ด่านที่สามสิบดีกว่า ด่านนี้เรามีคู่อริ ไปกันเลย ไม่มีการซื้อ เบิร์ด หรือแบ่งพลังนั่นเอง มา โหแม่งมีแต่ศพ วอตไฟ ส่วนความจริงศัตรูคือตัวกูนี่เอง เดหนู อู้ย ไม่รู้ว่าตัวเองนอน โอ้ โอ้ โอ้ย ใจเย็นเบา ใจเย็นเบา อืม ลูกโดนไปงั้นอ่ะ เว้อคิดอีเข้าเฮ้ย มานี่ ฟันล้มอีก อืม ฟันล้ม ฟัน ดังเชียง เคลียร์เฉยเลย กูทำได้ไงเมื่อกี้เนี่ย ยังงงกับตัวเองอยู่เลย เรียบร้อยได้มาไม่ถึงร้อยนะ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ขออีกสักหน่อยนะ โอเค Say goodbye.